ฉากตบนางกำนัลสุดบ้งที่อันชอบมากๆ มันอยู่ประมาณซีซั่น1น่าจะตอนที่4ไม่ก็ตอนที่3แต่คิดว่าน่าจะตอนที่4คุณผู้ชมคือมันเป็นตอนที่หลีฮวาไม่สบายหนักมากเพราะว่านางอ่ะคลอดลูกแล้วลูกแกก็เสียใช่ปะคุณผู้ชมลูกแกเสียตอนคดีแป้งผัดหน้าที่มีสารตะกั่วปะที่แบบเป็นอันตรายต่อผู้ใช้อะไรเงี้ยแล้วแม่นมใช้ทีเนี้ยลูกของหลีฮวาตายปุ๊บตัวหลีฮวาก็คือไม่สบายหนักมากนอนแบบผักตากแห้งอ่ะคุณผู้ชมคนที่ดูแลก็ต้องเป็นนางกำนัลใช่ไหมนางกำนัลก็ feel คล้ายๆคนรับใช้นั่นแหละคุณผู้ชมและอีนางกำนัลพวกนี้แม่งแบบบ้งมากคือวันๆก็ไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้รับใช้อะไรเลยเว้ยแบบแค่เป็นห่วงอุ๊ยหลีฮวาคะเป็นอะไรไหมคะท่านหลีฮวาแล้วแบบมีการมาอาบูริจี้ maomao ว่า maomao อ่ะมันอยู่อีกตำหนักหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่ตำหนักของหลีฮวาได้รับคำสั่งมาจากจักรพรรดิเพื่อมาดูแลแล้วไม่อำนวยความสะดวกในการดูแลให้เลยเว้ยคือเจ้านายตัวเองจะตายแล้วมีคนจะมาดูแลก็ยัง ไม่ให้มาดูแล เพื่อ แล้วคือนางกำนัลพวกนี้แม่งนอกจากจะอบูริจี้ maomao แล้วทำอะไรก็ไม่เป็นแล้วไอ้นางกำนัลพวกนี้ยังเป็นตัวต้นเรื่องที่ทำให้หลีฮวาอาการทรุดลงอีก แย่มากคือนางกำนัลพวกนี้มันแบบอยากให้หลีฮวาสวยตลอดเวลามันก็เลยไปเอาแป้งผัดหน้ามาแต่งหน้าให้กับหลีฮวาตลอดคือในวังหลังอ่ะมันก็มีการห้ามมันนะหลังจากเกิดคดีนี้แล้วรู้ต้นสายปลายเหตุอ่ะแต่อีนางพวกนี้แม่งก็ยังใช้อยู่ บ้งอ่ะ maomao แม่งแบบรู้ความจริงเสยชีเสิร์ฟอย่างชอบแล้วก็ maomao ก็ขู่ไปว่าไม่รู้เหรอว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่อันตรายนะและใครมันอยากสวยด้วยของที่ฆ่าลูกตัวเองเล่าอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็คืออีนางกำนัลพวกนั้นก็คือกลัว maomao สุดขีดนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดอันชอบฉากตบหน้ามาก คือสะใจอ่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะชอบฉากนี้ไหมลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะ